คุณตั้มพูดว่าหลังจากนี้ไปอาทิตย์หน้า เราคงได้ออกกำลังกายกันมากขึ้น เราคงได้ ออกไปยืดเส้นยืดสายที่มากกว่าการเต้นอยู่หน้าเวทีดีไหมครับพี่น้อง ผมก็จะพาพี่น้องเดินบ้าง วันอังคารเดินไปกองทัพบก วันพุธคุณตั้มบอกว่าเราไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไม่รู้ว่าคุณตั้มเขาสายมูหรือเปล่าไปอนุสาวรีย์ชัยขอขอให้มีชัยในครั้งแรก เราไปแถลงข่าวที่นั่น ไป แถลงกิจกรรมว่าหลังจากนี้ไปเราจะไปยังจุดไหนบ้างเราจะประสานพื้นที่ต่างจังหวัด ไปแล้วเรา ไปแจกสติกเกอร์ไปรณรงค์พร้อมแจก เอกสารใบปลิวเพื่อให้พี่น้องได้ทราบว่าณปัจจุบันนักการเมืองกำลังจะนิรโทษกรรมแบบเหมารวมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนี้คปท.จะผลิตสื่อเพื่อให้พี่น้องได้เอาไปใช้ เพื่อเอาเพื่อให้พี่น้องได้ไปแจกจ่าย พี่น้องบางส่วน ที่มีกำลัง ที่มี สตุ้งสตังก็สามารถที่จะดาวน์โหลดในเพจของคปท.และเครือข่ายต่างๆ ไปพิมพ์สติกเกอร์เองก็ได้โดยไม่ต้องใช้ งบประมาณหรือใช้สติกเกอร์จากส่วนกลางแต่ให้มันรู้ว่าพี่น้องประเทศไทยขอคัดค้านการนำมาตราหนึ่งสองไปนิรโทษกรรมดีไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวทีมงานขึ้นตัวอย่างสติกเกอร์เราจะ ใช้คำง่ายๆหยุดนิรโทษกรรมเหมารวม ไม่นิรโทษทุจริตคอร์รัปชันไม่นิรโทษมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและไม่นิรโทษคดีอาญาร้ายแรง สามข้อชัดเจนไหมครับพี่น้อง ส่วนคดีอื่นๆที่เราบอกว่า เราเห็นด้วย และเรา เข้าใจว่าต้องนิรโทษให้กับพี่น้องประชาชนที่ออกมาชุมนุม เพราะเขาเหล่านั้นได้ออกแรงเสียสละเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง เพราะเขาเหล่านั้นได้ติดคุกติดตารางเพื่อให้บ้านเมืองมันดีขึ้น ไม่ว่าสีไหนก็ตามแต่ถ้าเป็นพี่น้องประชาชนพวกเราไม่คัดค้านถูกต้องไหมครับพี่น้อง แต่สามประเด็นที่อยู่ในตัวอย่างสติกเกอร์คือสามประเด็นที่เป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไม่สามารถจะนิรโทษได้ เรื่องแรกก็คือเรื่องหนึ่งหนึ่งสองซึ่งหลายคนพูดไปแล้วว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมันเป็นอาญาที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของสถาบันและของประเทศ มันเป็นอาญาที่กล่าวหาสถาบันหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์และองค์รัชทายาท มันเป็นอาญาที่ไม่สามารถที่จะนิรโทษได้หากศาลพิพากษาตัดสิน แม้จะเกิดในช่วงเวลาของการชุมนุมทางการเมือง ช่วงไหนก็แล้วแต่ แต่มันเป็นอาญาเฉพาะตัว มันเป็นสิ่งที่ผู้กระทำรับรู้ว่าหากกระทำแล้วจะมีความผิดถูกต้องไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วหนึ่งหนึ่งสอง จะต้องไม่ถูก บรรจุหรือนำไปนิรโทษกรรม ในส่วน อาญาที่สองก็คืออาญาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน เราต่อสู้กันมาตลอด เวลาพี่น้องประชาชนออกมาชุมนุมเดินขบวนตั้งแต่ปีสี่เก้า หนึ่งในเหตุผลของการชุมนุม ออกมาเรียกร้องก็คือการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมือง แต่หาก ให้มีการนิรโทษกรรมนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชัน พี่น้องประชาชนที่บาดเจ็บล้มตายจากการออกมาเรียกร้อง พี่น้องประชาชนที่สูญเสียพิการ จะนอนตายตาหลับได้หรือไม่ถูกต้องไหมครับพี่น้อง นี่วันนี้ล่าสุดล่าสุดสดสดร้อนๆหนีคดีไปยี่สิบปี พี่น้องทราบหรือไม่ว่ามีนักการเมืองคนหนึ่ง หนีคดีทุจริตคอร์รัปชันศาลพิพากษาตัดสิน หนีไปยี่สิบปี วันนี้กลับมายังประเทศไทย กลับมา แล้วไปเยี่ยมคนที่กำลัง จะลงสมัครรับเลือกตั้ง นายวัฒนาอัศวเหม ก็นี่ไงประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ไง ก็เป็นแบบ ไม่สนใจอะไรประชาชน นักการเมืองโกงกันไปพันล้านหมื่นล้าน หนีคดีไปยี่สิบปี หมดคดี โทษอาญาไม่มีแล้วก็กลับมา เชิดหน้าชูตาเดินบนถนนอย่างไม่สนใจประชาชีเราจะมีแบบนี้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ โกงเรื่อง บ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านพี่น้องเคยได้ยินไหม จนสุดท้ายกลายเป็นโบราณสถานกลายเป็นสิ่งที่ชำรุดทางประวัติศาสตร์ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้หมดเงินไปเท่าไหร่กับโครงการนี้วันนี้กลับมาพรุ่งนี้ก็คง เดินหน้าตาเฉยในตลาดร้านรวง เราก็ไม่สามารถเอาผิดได้ ก็กฎหมายไทย บอกว่าท่านหนียี่สิบปีก็คือจบ ใครที่สามารถจะหนีคดีได้ยี่สิบปีนอกจากนักการเมืองถูกต้องไหมครับพี่น้อง พี่น้องตาดำๆแบบเราแบบผมสามารถจะหนีออกต่างประเทศไปยี่สิบปีได้หรือไม่ เขาก็นับวันนับคืนว่าจะหมดคดีเมื่อไหร่พอหมดปุ๊บเขาก็กลับมา กฎหมายก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ขณะเดียวกัน หากไม่มีการดำเนินการ แถมหนำซ้ำจะให้นิรโทษ คนที่ทำผิดกรณีทุจริตคอร์รัปชัน ก็เสมือนหนึ่ง เปิดช่องทางให้กับนักการเมืองสามารถที่จะกอบโกยสามารถที่จะทำลายประเทศด้วยช่องทางในการทุจริตคอร์รัปชัน อันนี้คือสิ่งที่เราคัดค้านว่าต้องไม่นิรโทษให้กับคดีทุจริตคอร์รัปชัน คดีที่สามที่เรายืนยันอย่างชัดเจน ก็คือคดีอาญาร้ายแรงหรือคดีความผิดเฉพาะตัว ที่เมื่อกี้ ผมเข้าใจว่าเป็นพี่แพทย์สุภมาศยกตัวอย่าง ว่ามีมีชายคนหนึ่งสมมุติว่าไปยิง ไม่สมมุติอะเรื่องจริงยิงใส่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อาร์ พี จี ใส่ กำแพงวัดพระแก้วอย่างเงี้ย หรือยิง จากสะพานลอยใส่ผู้ชุมนุมกปปสหน้าบิ๊กซีราชดำริอย่างเงี้ย หรือมีระเบิดไปค้นพบระเบิด ในช่วงที่มีการชุมนุม แล้วสามารถพิสูจน์พยานหลักฐานได้จนศาลพิพากษาดำเนินคดี คดีเหล่านี้จะไม่ถูกนำมานิรโทษกรรม อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ เพราะไม่ได้เป็นคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมือง ไม่ได้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมถูกต้องไหมครับพี่น้อง ไอ้ส่วนคดีพรบจราจร คดีฝ่าฝืนพระราชกำหนด คดีอ้างยี่ซ่องโจรแบบที่ผมโดน เวลาเขาตั้งข้อหาเขาจะมีฮะเขาจะมีเบสิกนะ อ้างยี่ซ่องโจรบุกรุกขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน ฝ่าฝืน พระราชบัญญัติจราจร ทำลายสิ่งกีดขวางหรือคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการรักษาความสงบ อันนี้มันเป็นคดีที่ไม่ไปกระทบบุคคลอื่นถูกต้องไหมครับพี่น้อง ก็อันนี้สามารถที่จะนิรโทษได้ เพราะหากไม่นิรโทษคดีแม้จะตัดสินว่าไม่มีความผิดหรือรอลงอาญา ก็ครั้งหนึ่งเขาเคยตกเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยมาแล้ว ก็ที่พูดมาเรื่องนี้ก็เพื่อจะให้เห็นว่าหลังจากนี้ไป การเคลื่อนไหวของคปท.ที่หลายคนอาจจะต้องไปตอบคำถามพี่น้องประชาชนด้วย อาจจะต้องไปอธิบายด้วยว่าเอ๊ะ ทำไมเมื่อก่อนพูดเรื่องการรักษากระบวนการยุติธรรม ทำไมเมื่อก่อนพูดเรื่องนักโทษชายทักษิณต้องติดคุก แต่มาวันนี้มาพูดเรื่อง นิรโทษกรรม มันเป็นเรื่องเดียวกันครับ นักโทษชายทักษิณก็จะได้ประโยชน์ จากที่เราบอกว่าจะนำตัวนักโทษชายทักษิณกลับคุก จะนำตัวนักโทษชายทักษิณให้ติดคุกกรณีมาตราหนึ่งหนึ่งสองหากนิรโทษมาตราหนึ่งสองนักโทษชายทักษิณก็จะไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวถูกต้องไหมครับพี่น้อง แล้วบรรดาความผิดต่างๆของนักการเมืองที่เกี่ยวข้อง ก็จะถูกล้างความผิด นี่คือสิ่งที่คปท.สปปส.และพี่น้องกองทัพธรรม จะยึดมั่นและร่วมกันรณรงค์อย่างแข็งขัน หลังจากนี้ไป การรณรงค์ของเราจะถี่กันมากขึ้น จะทำให้พี่น้องเห็นว่าวันนี้เราต้องมาร่วมกันปกป้อง ทั้งกระบวนการทางกฎหมายปกป้องกระบวนการยุติธรรมและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกต้องไหมครับพี่น้อง